สวัสดิ์เก่ง
สวัสดิ์เก่งไม่รู้จักเหรอ
เก๊กไม่เก่งด้วยแล้วก็สวัสดิ์เก่งด้วย
สวัสดิ์เก่งของจากอ่ะ
แล้วก็
เอาตีนเขียวหน่อยดิ
เขาบอกว่าอย่าไปประเทศเขาอีกนะ เขาให้ไปรับศพหล่อศพเขากระเด็นทั่วเกาะกงเกียรติ
ทำไมอะ
นี่เขาให้เอาศพมาเมืองไทยหล่อศพเขากระเด็นออกนอกรถอ่ะ
เห็นเลยนะรถนี่ออกเลยนะรวมตั้งตรงนี้รถอยู่ตรงนี้
เขาไล่ทิ้งญาติเขาไล่ทิ้งอยู่เนี่ยเอาศพเขากระเด็นออกนอก
รับศพมาไงเข้าโค้งเฮียอะไรก็ไม่รู้ที่ผาย
เขากระเด็นออกนอก
เขาก็เด็นลงนอก
คนนี้มีดอกจันแยกมานี่ ดอกจันนะแยกมานี่ดอกจันนี่เลย
ถ้าคนไหนไม่มีนั่นเตรียมไว้ที่ปั๊มเลย สายคน
ไป
เขาเรียกชื่อนะเขาเรียกชื่อ
เบอร์มีป่ะ
เบอร์ไม่ได้พี่เพราะเบอร์มันรันไงเพราะว่าเราไม่ได้บันทึก